วันนี้ฝนตก มามาหาแนวแซ่บๆฮ้อนๆกินกัน เรื่องของเรื่องก็คือ ได้ชุดหม้อกระทะของ LocknLock รุ่น Decore Series ดีไซน์น่ารักสดใสก็เลยอยากอวดซั้นเด เบิ่งเบิ่งกระทะ สิสั่งมาไว้ประกอบอาหาร หรือว่าวางไว้ซื่อๆครัวเฮาก็ดูหรูหราขึ้นมาทันที วัสดุดีเคลือบเซรามิกและไทเทเนียมเบิ่งสีสันก็น่ารัก โอ้ยถึกใจเอื้อยแฮง เบิ่งเบิ่งหม้อหน่วยนี้โอ้ยคัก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 แม่บ้านสายโซเชียลแบบเฮาต้องมีติดบ้านเลยล่ะ เก๋ๆสวยโดนใจคักหม้อทนทานล้างง่ายปราศจากสารอันตรายใดๆ โอ้ยข้าแต่อวดมามามาต้มน้ำซุป ต้มน้ำใส่ผงซุป รากผักชีกระเทียมน้ำมันหอยซอสปรุงรสไทย แล้วก็น้ำกระเทียมดองเกลือซีอิ๊วดำแล้วก็โครงไก่ตีนไก่ส่วนใดมักกะใส่ส่วนนั้นเลยจ้า ต้มไปเรื่อยๆ จนว่าเพิ่นเปื่อยตามที่เฮาพอใจเด้อหันมีฟองหันกะตักออก ต้มบึดเดียวก็เปื่อย Decore Series เครื่องครัวสุดลิมิเต็ดเฮ็ดให้การทำอาหารของเฮาเป็นเรื่องง่าย ซื้อใช้เองหรือไว้ให้เป็นของขวัญก็ถึกใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ใส่ก้อนเลือดใส่ลูกชิ้นให้จุกๆสะใจตามด้วยเส้นร่อน ใส่ร่อนลงไปบึดเดียวก็กินได้แล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟใส่ถั่วงอกลงไป ตักเส้นร่อนตามที่เฮามักตามด้วยตีน ลูกส่งลูกชิ้นใส่เข้าไป ขอตีนอีกจักหน่อยแหน่บ่ตื่มใจแหมโรยกระเทียมเจียวเจียวเอง เอื้อยนี่ขาดบ่ได้เลยเอ้ยมักแฮงปรุงรสตามชอบมักเผ็ดมักส้มกะเดย ต้มหม้อเดียวนอนกินแต่เบิดครอบครัวฝนก็ย้อยเบิดมื้อโอ้ย ฟินขนาด อากาศเย็นๆสดน้ำร้อนๆแล้วก็นอนเว็นบัดนี้